ผลการตัดสินเรียบร้อยไปแล้วค่ะเมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ
ก็ เป็นปีหนึ่งที่ตัดสินค่อนข้างยากนะครับ ถ้าใครอยู่ในฮอลล์การตัดสินจะเห็นว่า ก็ ลุมๆอยู่กับอิงฟ้านะฮะแล้วผมแล้วก็มีผู้ช่วย ก็ต้องยอมเลือกนะครับใน choice ที่ <coughs> เราคิดว่ามีประโยชน์สูงสุด ต่อการทำงานแล้วก็ มีภาพรวมที่เรียกว่า ถูกใจกับคนที่มาสนับสนุนการประกวดนะฮะก็เลยกลายเป็นภูเก็ตไปก็คือหลินครับถามว่าดีไหมก็ผมก็มั่นใจนะครับว่า <coughs> มันก็ต้องดีที่สุดเท่าที่เราจะประเมินออกมาในทุกๆ category ที่เรากำหนดแล้ว แน่นอนหลายๆคนอาจจะแบบมีความรู้สึกไม่พอใจอันนั้นเราก็ต้องยอมเคารพในความไม่พอใจแต่ว่า ข้อดีของหลินหลายคนถามว่าทำไมหลินถึงมง
ค่ะ
นะครับข้อแรกเลยเนี่ย <coughs> เราปฏิเสธไม่ได้ว่า หลินเนี่ยมีความคิดและมีสมองค่อนข้างลึก นะฮะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะหาจากคนทั่วๆไปยากนะฮะเราไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่ฉลาดนะครับแต่หมายความว่าคนที่จะอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กคนที่อยู่ในธุรกิจคนที่อยู่ใน entertainment ในปัจจุบันเนี่ย มันจะต้อง independent มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมันจะต้องใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมานั่งบอกกล่าวมันสามารถจะสื่อสารและตอบทุกสิ่งทุกอย่างตอบโต้ได้ตลอดเวลาซึ่ง <coughs> หลินมีในจุดๆนั้น นะฮะแล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกหลินมีคะแนนเพิ่มในห้องสัมภาษณ์ก็คือ เราเห็นหลินในภาพนี้แต่หลินพูดมาคำหนึ่งว่าตลอดชีวิตเนี่ยทุกอย่างหาด้วยตัวเอง ไม่ว่าอะไรที่มีมาในชีวิตทั้งหมดเนี่ย หนูต้องหาด้วยตัวเอง ทุกอย่างแต่พอมาประกวดนางงามแล้วอะ เริ่มมีคนเอาของมาให้อะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่ในชีวิตมากแม้กระทั่งว่าให้ตุ๊กตาหนึ่งตัวให้ดอกไม้ให้ของที่ระลึกไม่ต้องให้เงินเป็นแสนไม่ต้องให้กระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบเหมือนกับ privilege เป็นความสิทธิพิเศษที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต นะฮะจริงๆผมว่าคนบางคนมันมีปมไม่เหมือนกัน ต่อให้เขาเป็นคนเรียนเก่งนะเรียนอินเตอร์เรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาบอกว่าทุกอย่างที่เขาเรียนมาได้เขาใช้ทุนของเขาเอง นะฮะความเก่งของคนไม่ได้บอกว่าคนนั้นจะยังไม่ขาด นะจากการสัมภาษณ์ผมว่าในคะแนน ห้องดำก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้จักตัวตนเขามากขึ้นก็
4B
ครับ
4B เนี่ยค่ะหลินมีอันไหนที่แบบดีเด่นที่สุดในบรรดา 4B
ถ้า 4B ล่ะครับผมว่าได้ 2 2 2B นะฮะที่ดีที่สุดเลยก็คือ Business กับ Brain นะครับ Business เนี่ยแน่นอนครับเพราะว่าหลินเป็น influ มาก่อน ด้วยยอดผู้ติดตามนะฮะก็เยอะมากนะต้องยอมรับว่าเยอะเป็นลำดับต้นๆใน Instagram ก็ตอนนี้ก็กำลังพุ่งไป 400,000 กว่าไกลแล้วนะครับใน TikTok ไม่ต้องพูดถึงนะฮะก็เป็นดาวนะครับอันนี้ก็คือตัว Business ที่สามารถที่จะทำงานแล้วก็ทำเงิน ด้วยให้ตัวน้องแล้วก็องค์กรและน้องก็ทำงานแบบนี้มานานนะครับส่วน brain เนี่ยผมว่า <coughs> น้องเนี่ย มีสมองที่ค่อนข้างที่จะ create และไว นะฮะเช่นไม่ต้อง repeat เรื่องปัญหาใดๆ แล้วก็สามารถจะตอบโต้แล้วก็สามารถตอบคำถามได้เลย นะครับส่วนเรื่อง beauty เนี่ย น้องก็ยังมีอยู่แต่ว่าโอเคล่ะมันอาจจะไม่ใช่ standard beauty ที่หลายคนใฝ่ฝันเช่นจะต้องแบบมีหน้าแบบนั้นหน้าแบบนี้หน้าน้องอาจจะเป็นสไตล์เหมือนหน้าแบบ คนจีนหรือคนเกาหลีที่แบบหรือคนเวียดนามนะครับที่มีลักษณะคือผิวขาวหน้ารูปไข่นะฮะแล้วก็ตาโตๆนะครับแต่ส่วน body หลายคนก็โจมตีหนักอันนี้ผมก็ต้องยอมรับครับว่าน้องอาจจะไม่มีในจุดนี้ นะครับ หรือมีแต่ยังอยู่ในคะแนนที่ค่อนข้างต่ำนะครับ body ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ก็ไม่ได้เต็มร้อยนะครับสำหรับ 4 CV ทั้งหมดนะฮะ
แต่หลินก็ยอมรับเหมือนกันเรื่องรูปร่างตัวเอง
ผมว่านาทีนี้มันไม่มีใครมานั่งปฏิเสธผมเองก็ไม่ปฏิเสธนะครับ ก็ในเรื่องของรูปร่างผมก็ไม่ปฏิเสธที่ว่าเป็นปัญหา เราก็พูดกันอยู่ทุกครั้งเลยก่อนตัดสินใจว่าแหมถ้าอีกนิดนึงนะเราก็จะรอดพ้นปากเหี่ยวปากกาไปเยอะนะฮะแต่ว่าในเมื่อสถานภาพและสิ่งที่มันเป็นจริงมันอยู่ข้างหน้าเราก็ยอมรับมันแล้วเราถามว่าเราจะเอามันแบบนี้ไหม
ค่ะ
ถ้าเราตัดสินใจเอาเราก็ยอมรับแล้วก็ยอมที่จะให้มันเกิดขึ้น นะครับซึ่งมันก็คงแก้ปัญหาเรื่องสรีระไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่มันแก้ไม่ได้นะฮะใบหน้ายังแก้ได้นะฮะบางอย่างยังแก้ได้แต่เราจะมาต่อกระดูกนะฮะเราจะมาทำนู่นทำนี่มันก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ต้องยอมรับครับ
แบบจะมีผลกับการไปเวทีอินเตอร์ไหมคะ
ก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับการไประดับสากลเนี่ยการประกวดระดับสากลส่วนมากเขามองจากรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะเราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะเสียเปรียบ นะฮะ ในจุดนี้นะก็น้องก็อาจจะจุดอื่นมาแก้ไขมาผ่อนปลนนะครับให้น้องทำดีที่สุดผมบอกว่าผมก็พูดตรงๆนะครับว่าแกรนด์อินเตอร์เนี่ย ผมเองถ้ามัน ยังไม่เก่งพอและยังไม่พร้อมพอยังไงไทยก็มงยากอยู่แล้วพูดมาหลายปีก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าถ้ายังไม่พร้อมพอหลินมีอะไรดีหลินมีภาษาอังกฤษดีหลินมีสมองดีหลินเดินทางได้หลินเข้ากับเพื่อนได้เร็วนะฮะหลินไม่เหงาถ้าเข้ากองใหญ่กองอินเตอร์หรือถ้าได้ตำแหน่งหลินก็สามารถทำงานได้เพราะเป็นคนคล่องตัวนะอันนี้คือส่วนดีแต่ส่วนที่แบบไปเจออินเตอร์แล้วเราอาจจะต้องแบบยอมเขาก็แน่นอนครับเพราะว่าระดับอินเตอร์เขาวัดคนจากรูปลักษณ์จริงๆเพราะว่าเมื่อหลังประกวดเสร็จเราไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนคนไทยด้วยกันที่จะต้องมาอยู่แบบใกล้ชิดเราก็อยู่ในระยะหนึ่งซึ่งผลลัพธ์จะเป็นยังไงเราก็ยอมรับตามสภาพสำหรับอินเตอร์นะครับ